คนไทยทุกวันนี้ท่านผู้ฟังพูดได้เลยว่ามีเพียงจำนวนน้อยที่ไม่เคยซื้อหวย ไม่ว่าจะเป็นหวยลอตเตอรี่หรือว่าหวยใต้ดินเนี่ย โดยเฉพาะคนระดับปานกลางกับระดับต่ำนี่ต่างหวังจะถูกหวยกันทั้งนั้นเพราะไม่มีความหวังอย่างอื่นที่จะได้เงินง่ายๆฟลุกๆเหมือนกับเสี่ยงแทงซื้อหวย การซื้อหวยรัฐบาลเป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่งถ้าไม่ละโมบโลภมากควักกระเป๋าซื้อตามกำลังเงินของตนเพียงเพื่อให้เกิด ความขวัญความหวัง พอชุ่มชื่นหัวใจ ก็ไม่กระไรนักหนา ถ้าถูกก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภแต่ถ้าผิดก็ยังพอทำใจสบายๆได้อยู่เพราะว่าผลกำไรจากการจำหน่ายสลากกินแบ่งก็ถูกนำไปใช้บำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชน ในรูปสาธารณประโยชน์ต่างๆ ไม่เหมือนกับหวยใต้ดินหรือว่าหวยเถื่อนที่มีคนลุ่มหลงเล่นกันอย่างหน้ามืดตามัวหมดเนื้อหมดตัวไปเป็นจำนวนมาก ก็เพราะว่าหวยใต้ดินนี่มีลูกเล่นมาล่อให้เล่นมากกว่า ซ้ำยังจ่ายเงินรางวัลมากกว่าหวยรัฐอีก คนบ้าหวยหวังรวยจากหวยใต้ดินก็เลยทุ่มแทงเลขเด็ดกันอย่างขาดสติ บางรายถึงกับไปกู้หนี้ยืมสินจำนองจำนำคนอื่นเอาเงินมาแทง เพื่อที่จะถูกกินเรียบร้อยหลังจากฟังผลการออกรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลแล้ว หรือว่าบังเอิญมีโชคถูกรางวัลก็มักจะเป็นรายการเล็กๆน้อยๆถูกแค่5 บาท 10 บาท แต่ถ้าถูกแจ็คพอตเป็นล้านๆนี่เจ้ามือก็มักจะเผ่นหายเข้ากลีบเมฆไปทันที ปล่อยให้คนที่ถูกหวยแต่ไม่ได้รับเงินมีอาการใกล้บ้าไปตามลำพัง ท่านผู้ฟังผู้ที่จะมีโชคได้เงินจากหวยรัฐหรือหวยใต้ดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องของบุญเก่าตามมาทันเท่านั้น ถ้าอดีตชาติไม่เคยทำบุญให้ทาน ตระหนี่ในทรัพย์ของตัวขาดเมตตากรุณาในการช่วยเหลือคนอื่นนี่อย่าหวังเลยว่าจะถูกหวยรวยทรัพย์ง่ายๆในชาตินี้ หากในชาติก่อนๆเคยสร้างกุศลผลบุญบริจาคทานเป็นเนืองนิด กรรมดีอันเนี้ยจะตามมาให้ผลก่อนกรรมอื่นโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ในการถูกหวยก็ย่อมมีแน่นอน การสร้างบุญสร้างกุศลบริจาคทานด้วยจิตอันผ่องแผ้ว พร้อมกับฝักใฝ่ในธรรมเพียรพยายามปฏิบัติภาวนา โดยมีมรรคผลนิพพานเป็นที่หวังในแต่ละชาติ ย่อมเป็นกุศลกรรมซึ่งจะติดตามไปให้ผลในชาตินั้นๆแล้วก็ชาติต่อๆไปอย่างแน่นอน การที่จะถูกหวยรวยทรัพย์ในชาตินี้ก็คือผลแห่งกุศลกรรมที่ว่าเนี่ยครับ ทีนี้ มีเรื่องที่พระเดชพระคุณพระราชพรหมยานหรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงท่านบันทึกไว้ในหนังสือเรื่องจริงอิงนิทาน หลวงพ่อจงพุทธสโรแห่งวัดหน้าต่างนอกอำเภอบางไทรจังหวัดนครศรีอยุธยา เป็นพระอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาจิตเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธาของคนทั่วทั้งประเทศ หลวงพ่อจงเป็นพระเถระที่มีเมตตาสูงล้ำดำรงอยู่ในพรหมวิหารสี่โดยผุดผ่องช่วยบำบัดบรรเทาความทุกข์ให้แก่ผู้ที่มาหาท่านโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ พอๆกันกับหลวงพ่อปาน สำหรับเรื่องให้หวยของหลวงพ่อจงนี่เป็นที่เลื่องลือโดยทั่วกัน ว่าท่านรู้หวยแล้วก็ให้หวยได้ไม่ผิดพลาด แต่ท่านไม่ยอมบอกแก่ใครง่ายๆเว้นแต่ผู้ที่ มีลาภอันเนื่องมาจากบุญเก่าเท่านั้น ท่านถึงจะบอกเป็นในๆให้รู้สำหรับคนที่ไม่มีลาภไม่มีบุญเก่ามาให้ผล ท่านเคยพิสูจน์ให้เห็นชัดๆว่าถึงจะบอกเลขหวยให้ตรงๆก็ไม่สามารถที่จะได้เงิน เรื่องเป็นยังไงครับ เรื่องมีอยู่ว่ามีชาวศรีกุกคนหนึ่ง มากราบหลวงพ่อจงที่วัด บอกท่านว่าเดือนหน้าคือเดือน6นะจะบวชลูกชาย ขอหวยสัก3ตัวจะไปแทงจะแทงสัก200 บาทเพื่อจะเอาเงินไปเป็นทุนงานบวชลูก หลวงพ่อจงท่านก็บอกว่าแกยังไม่มีลาภถึงให้หวยไปแกก็ไม่เล่นหรอก ชาวศรีกุกคนนั้นก็ยืนยันกับหลวงพ่อแน่นอน 100% ถ้าได้เลขหวยจากท่านไปนี่เขาเล่นแน่ๆเวลานั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่งสนทนาอยู่กับหลวงพ่อจง หลวงพ่อฤาษีเล่าเหตุการณ์ตอนนี้ว่า ในที่สุดอาตมาก็ยกมือขึ้นพนม หมายถึงตัวหลวงพ่อฤาษีนะ ในที่สุดอาตมาก็ยกมือขึ้นพนมกราบเรียนหลวงพ่อจงว่าหลวงพ่อให้เขาไปเถอะครับ เขาจะซื้อหรือไม่ซื้อก็เป็นเรื่องของเขาเพราะว่าตั้งใจจะเอาไปทำบุญ ท่านก็มองหน้าอาตมา แล้วก็บอกว่าบอกให้ได้แต่ไม่ซื้อคนนี้ยังไม่มีลาภ เสร็จแล้วเขาก็ถามว่าเลขอะไร ท่านก็เลยบอกเขียนให้3ตัว ท่านบอกว่าไม่ต้องกลับนะหวยรางวัลที่1คราวนี้ออกตามนี้ ตาคนนั้นได้แล้วก็เอาใส่กระเป๋าไป อาตมาก็ขอลอกเขาไว้เพราะอยากจะรู้ว่าหวยออกจริงหรือเปล่าหลวงพ่อจงแน่จริงหรือเปล่า เมื่อถึงเวลาหวยออก ปรากฏว่าเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1เลขที่ออกตรงกับที่หลวงพ่อจงบอกทุกตัวไม่ต้องกลับเลย แทนที่ชาวศรีกุกคนนั้นจะตื่นเต้นดีอกดีใจที่ได้เลขหวย ซึ่งหลวงพ่อจงให้ออกตรงๆเนี่ย เขากลับเสียใจสุดขีดถึงขั้นจะใช้ปืนยิงหัวตัวเองฆ่าตัวตายให้รู้แล้วรู้รอด ลูกเมียญาติพี่น้องต้องช่วยกันห้ามแย่งปืนไปซ่อนแล้วก็คอยดูแลไม่ให้เขาทำร้ายตัวเองเพราะความเสียใจ เหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าก่อนเวลาหวยจะออกเนี่ย คนเก็บโพยเนี่ยมาเก็บตัวเลขที่ใครจะแทงเลขอะไรบ้าง ชาวบ้านศรีกุกคนเนี้ยเล่นหวยที่ได้จากอาจารย์อื่นนี่เพลินหมดเงินไปหลายร้อย ส่วนเลขของหลวงพ่อจงซึ่งเขียนเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็จะแทง200เนี่ย ลืมหยิบให้อย่างสนิท กระทั่งหวยออกถึงได้รู้ว่าตัวเองลืมแทงเลขหวยหลวงพ่อจง ผลก็เลยเป็นไปตามที่หลวงพ่อจงท่านบอกล่วงหน้าเอาไว้อย่างถูกต้องคือคนคนนี้ไม่มีลาภ บอกเลขหวยให้ตรงๆก็ไม่ได้ซื้อท่านว่าอย่างนั้น ท่านผู้ฟัง ท่านคงจะเห็นแล้วว่าการที่จะถูกหวยนั้นมันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆยิ่งท่านใฝ่ฝันจะถูกรางวัลใหญ่ๆได้เงินมากๆหรือว่าแทงหวยใต้ดินหวังจะได้เงินแสนเงินล้านในครั้งเดียวนี่มันยากเหลือเข็ญ นอกเสียจากว่าท่านเคยมีบุญเก่าในชาติก่อนตามมาให้ผลเท่านั้น ลาภใหญ่ถึงจะเกิดแก่ท่านนะ แล้วทีนี้อย่างเราท่านจะรู้ได้ยังไงว่าเราเคยสร้างสมผลบุญกุศลอะไรในชาติก่อนๆเอาไว้มากน้อยเท่าไหร่ หรือว่าไม่เคยสร้างเอาไว้เลย น่าสลดใจที่บางท่านไม่ได้คิดถึงเรื่องกรรมในอดีตชาติข้อนี้จึงยังมัวเมาดึงดันที่จะทุ่มแทงหวยใต้ดินเหมือนกับบ้าคลั่ง โดยหวังจะถูกหวยหนักๆสักครั้งเพื่อจะล้างหนี้สินหรือว่าร่ำรวยในพริบตา อุตสาหะดิ้นรนกระเสือกกระสนหาเลขเด็ดจากอาจารย์ไปทั่วทุกทิศ สถานที่ไหนที่ได้ข่าวว่าศักดิ์สิทธิ์ให้หวยแม่นก็จะแห่กันไป ผลสุดท้ายก็แทบจะหมดเนื้อหมดตัวเพราะถูกหวยกินเรียบ ลืมคิดไปว่าตัวไม่มีลาภทำยังไงก็ไม่สามารถแสวงหาความมั่งคั่งจากการเสี่ยงโชคได้ สำหรับเรื่องพระให้หวยเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยาน ท่านได้กล่าวไว้ในเรื่อง ให้หวยคน บ้านศรีกุกนะ มีข้อความว่า เรื่องการให้หวยและการรู้หวยนี่มีนักวิพากษ์วิจารณ์กันมาก สำหรับอาตมาเองเมื่อก่อนนี้ก็เป็นนักต่อต้านเหมือนกันไม่เชื่อเขา เมื่อสมัยที่เลขท้าย3ตัวออกมาใหม่ๆได้ยินข่าวว่าพระวัดนั้นให้หวยพระวัดนี้ให้หวย ก็สงสัยว่าเขาจะรู้ได้ยังไงในเมื่อเลขหวยยังไม่ออก ก็อุตส่าห์วิ่งเรือตระเวนไปทั่วทิศทั่วทางไปในที่ต่างๆว่าพระอาจารย์องค์ไหนให้หวยก็ไปขอท่าน ขอให้เขียนเลขมา บางอาจารย์ก็ถูกเพียง2ตัวบ้างบางอาจารย์ก็ถูกตัวเดียวบ้างบางอาจารย์ก็ไม่ถูกเลย บางรายก็ให้มาเป็น2ชุด3ชุด นี่แสดงว่าไม่รู้จริงก็เลยเอาเรื่องแน่นอนอะไรไม่ได้ ในที่สุดก็ไปพิสูจน์หลวงพ่อเขียนหลวงพ่อเขียนวัดบางขุนเนน ท่านให้มา20งวด รางวัลที่1เขียน6ตัวตรงหมดทุกงวด แต่ว่ารับปากกับท่านว่าจะไม่เล่นก็ไม่เล่นเอามาดูเฉยๆ ทีนี้ มาถึงกลับมาถึงหลวงพ่อจงกันก่อนนะเรื่องการให้หวยเนี่ยบรรดา พระที่ได้อดีตังสยานหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ว่ากันง่ายๆก็คือทิพยจักขุญาณ ตาทิพย์ ถ้าหากว่าท่าน ปฏิบัติจนได้ทิพยจักขุญาณที่ว่านี่ท่านรู้หวยได้ แต่ก็รู้เหมือนกันนะว่าคนที่เขามาขอเนี่ยจะถูกหรือไม่ถูกจะมีลาภหรือไม่มีลาภ ในเมื่อรู้หวยได้ก็ต้องรู้ใจคนได้รู้วาสนาบารมีของคนได้ ถ้าคนที่ไม่มีลาภเนี่ยให้ไปตรงๆเสร็จพระมีความผิด ถ้าเป็นคนที่มีลาภให้ได้ แต่ว่าถ้ารู้ว่าเขาจะเล่นมากเกินไปก็ต้องให้แบบพลิกแพลงต้องให้คิดแล้วก็ให้หลายๆแบบต้องไปซื้อหลายๆแบบเงินจะได้น้อยลงมา หรือว่าถ้าหากรู้ว่าเขาจะเล่นไม่เกินกำหนดกฎชาก็ให้ตรงๆได้ แล้วก็ถ้าหากว่า ท่านสงสัยว่าทำไมพระทำไมถึงไม่เล่นเองอย่าลืมนะว่าการรู้หวยเนี่ยจะต้องตัดโลภะความโลภในจิตของตัวออก ถ้าตัวเองยังมีความโลภทะเยอทะยานอยู่อันนี้รู้ไม่ได้ แบบเดียวกับคนเห็นทรัพย์ใต้ดินเหมือนกันถ้ายังอยากจะขุดทรัพย์ใต้ดินอยู่นี่ก็ไม่มีทางเห็นได้ ถ้าหากว่ามีปฏิญาณในใจมีสัจจะในใจว่า ถึงเห็นเราก็จะไม่รบกวนทรัพย์สินของเขา มันอยู่ที่ไหนเราก็จะได้เห็นตามอัธยาศัยที่ต้องการจะเห็น บางทีไม่ต้องการจะเห็นยังเห็นเลย แล้วเขาชี้อวดด้วยว่ามีทองเท่านั้นมีเงินเท่านี้มีเพชรมีพลอยเท่านี้ นี่เป็นเรื่องของจิตบริสุทธิ์ เรื่องของการเห็นหวยเขาก็เห็นได้หลักสูตรในพระพุทธศาสนามี เคยเห็นลงหนังสือพิมพ์บ้างพูดกันบ้างว่าถ้าพระรู้หวยจริงๆแล้วจะต้องไปเรียรัยทำไมไม่ซื้อหวยเล่นเองจะได้เอาเงินหวยไปสร้างวัดให้มันสวยๆนี่ก็ว่ากันประเภทคนที่ไม่มีความรู้เรื่องราวอย่างนี้ คือถ้าจะรู้ก็รู้ตามตำราว่าดะไปอย่างนั้น ศีลห้าก็ไม่ครบสรณาคมก็ไม่ครบ คนประเภทนี้รู้จริงไม่ได้คนจะรู้จริงได้ต้องเป็นคนมีศีลห้าครบมีสรณาคมครบถ้วนแล้วก็มีอะไร มีนิวรณ์ห้าระงับได้ตามอัธยาศัย แล้วสามารถสร้างทิพยจักขุญาณคือตาทิพย์ได้ ให้ปรากฏได้ แต่ว่าการจะทำแบบนี้ได้เนี่ยจิตไอ้ความโลภความหลง โทสะโมหะนี่มันจะต้องบาง ถ้ายังหนาอยู่ไม่มีทางถ้ากิเลสยังท่วมตัวอยู่ท่วมเลยหัวไปนิดๆนะไม่มีทางเพราะว่ากิเลสมันทับลูกตาบังลูกตาไว้ เหมือนกับคนเราเอาตัวจมลงไปในดินนะ แล้วก็กลับซะด้วยคือเอาหัวลง จะมองเห็นคนเดินบนภาคพื้นดินได้ยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าของเล็กๆแล้วยิ่งไม่เห็นใหญ่ ข้อนี้มีอุปมาฉันใดคนเราถ้ามีกิเลสเลยหัวนี่มันทับลงมาหมดเหมือนกับดินที่มาทับ หนาทึบไปหมด จะมองเห็นหวยได้ยังไง คนที่จะเห็นหวยได้ต้องเป็นคนดีกิเลสบางจิตสะอาดไม่มีความโลภไม่คิดว่าจะทำลายทรัพย์สินของเขา นี่ว่ากันถึงคนที่รู้จริงแล้วก็รู้ด้วยว่าตัวควรจะซื้อหรือว่าไม่ซื้อควรจะเล่นหรือไม่เล่น ถ้าคิดว่าจะเล่นเจ๊งเพราะความโลภมันเกิด ต่อไปรู้เหมือนกันรู้ใหม่คราวนี้รู้ชัดกว่าเก่าแต่กินหมดไม่ตรงความเป็นจริง อันนี้ก็เป็นเรื่องของหวยที่เล่าสู่กันฟังครับ